วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ
แดดอ่อนไม่แรง แดดอ่อน เข้าเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะเชื่อมเข้าระบบ ตรงนี้เป็นท่อเมนท่อท่อตัวนี้ขนาดกี่นิ้วนะ สี่ครับ ท่อสี่นิ้วเนาะ ทีนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ปริมาณน้ำที่ออกมา เต็มท่อสี่นิ้วนะครับ เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด อ่ายี่สิบแผ่นครับผม เราใช้ปั๊มสองตัวเชื่อมกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะต่อเข้าระบบ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไป ขึ้นเนินตัวนี้ไปประมาณสองเมตรนะครับผม แล้วก็ส่งไปอีกประมาณ ห้าร้อยหรือหกร้อยเมตรนี่แหละแล้วก็ส่งขึ้นอีกประมาณ ห้าเมตรนะครับแล้วก็ไปเติมอีกบ่อหนึ่ง นะครับ เอาขอให้ยกยกดูอีกทีหนึ่งดิ ยกขึ้นสูงๆดิว่ามันดันดีวะ โอเคครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สี่ ศูนย์ นะครับ เปียกโซลาร์เซลล์นะครับ ขอบคุณครับ